แพทย์ใช้ยีนบำบัดชะลอโรคฮันติงตัน โรคทางพันธุกรรมหายากสำเร็จ บริษัทเวชภัณฑ์ยูนิเคียวร่วมกับนักวิจัยในยุโรปและสหราชอาณาจักร รายงานผลการทดลองยีนบำบัด AMT หนึ่งสามศูนย์ สำหรับโรคฮันติงตัน พบว่าผู้ป่วยที่ได้รับขนาดยาสูง การเสื่อมสภาพของสมองชะลอลงประมาณร้อยละ เจ็ดสิบห้า หลัง สาม ปี เทียบกับกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่ได้รับยาโรคฮันติงตันเป็นโรคทางพันธุกรรมที่หายากนะคะ โรคนี้ค่ะจะทำให้เซลล์สมองของเราเสื่อมลงอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีวิธีการรักษาที่หายขาดค่ะ อาการของโรคหลักๆ เช่น การเคลื่อนไหวผิดปกติ สั่นหรือกระตุก ปัญหาความจำและสมาธิเปลี่ยนแปลง อารมณ์และพฤติกรรม AMT หนึ่งสามศูนย์ เป็นยีนบำบัดที่ใช้ไวรัสลำเลียงสารพันธุกรรมเข้าสมอง เพื่อยับยั้งการสร้างโปรตีนฮันติงตินที่เป็นพิษ การให้ยาทำเพียงครั้งเดียวผ่านการผ่าตัดใส่เข้าไปในสมอง ผลการทดลองระบุว่าผลการรักษาอาจคงอยู่ได้นาน ทั้งนี้บริษัทยูนิเคียวนะคะมีแผนที่จะเสนอยานี้ค่ะ ให้ได้รับการอนุมัติในสหรัฐในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก นะคะ ซึ่งถ้าสำเร็จค่ะ ยาตัวนี้ค่ะก็จะเป็นการรักษาเชิงพันธุกรรมนะคะที่ตรงกับสาเหตุโรคเป็นครั้งแรกค่ะ